โอ้
ได้ตลอด
โห
เดี๋ยวหนูเอาจานให้นะ
อันนี้คือกุ้ง
ยำสามกรอบจ้ะ
ยำสามกรอบน่าทานมากมีเมนูมาเพิ่มอีกโอ้โห
กรอบ ที่นี่ส้มตำ
ปลาหมึกยำน่าทานมาก นี่มาที่ร้านน้องอุ้มนะคะ ที่เมือง Tienen นะคะ วันนี้เจ๊เลี้ยงอาหาร เจ๊เลี้ยงอาหารนะคะ วันเกิด ชื่อร้าน Thailand House นะคะ อยู่ที่เมือง Tienen เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่
ร้านไทยเฮาส์
ร้านไทยเฮาส์นะคะ
ตีหนึ่ง
Tienen บอสนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
Welcome bij Thailand House.
เนี่ย นี่เรามาอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราบุกกันหลังครัวเลย ตอนนี้ยังคนไม่เยอะเราก็แบบว่า โอ้โห มีของเตรียมพร้อมเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างน้องสบายดีไหมคะ
เกือบตายค่ะ
เกือบตาย
ไม่มีปัญหา
ใช่ไหม นี่ค่ะ
ต้องอย่างนั้น
ก็ ทำอาหารไปด้วยเปิดสวดธรรมจักรไปด้วยใช่ไหมสุดยอดเลยยัง
ไม่ต้องฟังเสียงบอสบ่น
ยืนยัน นี่ ก็ยังสวดธรรมจักรอยู่เหมือนเดิมนะคะ น่ารักมากๆ ตอนนี้เขาโอ
ได้ตลอด เดี๋ยวหนูเอาจานให้นะ
้ น่ากินมากเลย
พี่ไปเอาเองก็ได้
นี
ช่วยไหม่คะ
โอ้ อันนี้คือกุ้ง
ยำสามกรอบจ้ะ นี่มันเป็นปลาหมึกใช่ไหม
ยำสามกรอบ น่าทานมาก มีเมนูมาเพิ่มอีกโอ้โห ปลาหมึกยำน่าทานมาก ผักจานพิเศษจากเชฟนะคะ เนี่ย
หมึกทะเลลวกจิ้มค่ะ
หมึกทะเลลวกจิ้มโอ้โห
หมึกทะเลเนี่ยหมึกกระดอง
หมึกกระดองโอ้โห
เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆนะคะ
พอไม่ต้องรีบนะอุ้มมานั่งด้วยกันอุ้ม
ไหนเขาก็โอ้นี่เมนูอะไรนะกุ้งอะไรนะ
อันที่เออ
ไอ้อุ้มมันนี่กุ้งอะไรเนี่ย
เมนูวันนี้มีแต่แบบว่า แซ่บๆทั้งนั้นเลย เริ่มต้นแบบว่าแซ่บๆเลย
อ่ะ
มาอีกหนึ่งเมนูปลานึ่งมะนาว
เอาเลยค่ะผักข้าวแล้วก็ผัดผัก
ผัดผัก
เมนูนะคะ ผัดผักสำหรับ มาดามพิมพ์นะคะ <laughs> มาดามพิมพ์ทานเผ็ดไม่ได้ <laughs> ก็อิ่มแล้วนะคะ กว่าจะอิ่มก็ เจ้าของร้านถึงจะมามีเวลามานั่งใช่ไหม ก็เป็นยังไงบ้างหลังจาก โควิด2 ปีนะเนี่ยที่เราไม่ได้เจอกันเนาะอุ้ม
โควิดก็ซบเซา
2 ปีแล้วเนาะที่เราไม่ได้มาที่ร้านเนี่ยค่ะก็เป็นครั้งแรกที่เราได้กลับมาที่ร้านน้องอุ้มอีกนะคะ
สองปี
แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจาก เหตุการณ์ช่วงโควิดเนี่ย
ช่วงโควิดก็ขายพอได้ค่ะพอได้
หนักไหม ได้ไหม อ๋อ
ค่ะก็ถือว่าดีดีกว่าทุกร้านเพราะว่าเราขายเทคเอาเว
เหรอ อ๋อ
แล้วมันของสดใหม่ร้อนๆไง
เพราะถ้าเป็น ร้านอาหารเขาต้องปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยพอได้อยู่
พอได้
แล้วตอนนี้โอเคกลับมาสู่สภาพปกติแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็เรื่อยๆไม่ถึงกับดีมากแต่ก็เรื่อยๆเพราะข้าวของแพงราคาขึ้นหมดเลยคนก็ไม่ค่อยแบบใช้ตาใช้จ่ายกันเงี้ย
อืม เหรอ เหรอแต่สำหรับร้านเราก็ยังขายดีเหมือนเดิมลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำก็ไม่ก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วเราก็ทำกันเองสองคนไม่จ้างไม่อะไร
อืม
ก็ถือว่า
ประหยัดได้อีก
อันไหน ลดต้นทุนไปเราก็ทำกันเอง
ร้านก็เป็นร้านเราเองไม่ต้องเช่าใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวขอเสริมต้น
โอ้ยวันนี้อาหารอร่อยมากเนี่ยค่ะขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
นี่เดี๋ยว ขอเสริมต้นท้ายด้วยนะ
สมเสริมว่า
เจ้าของร้านนี่น่ารักมาก
ใช่ไหม
ฟินแหลกน่ารัก
น่ารัก
ใจดีมาก
ใจดี
เออ
ส่งอาหารตลอดใช่ไหม
ส่งอาหารบอกอยากกินอะไรถึงบ้านเลย
ถ้ามีกำลังนะถ้ามีกำลัง
และต้อนรับตลอด
อ่ะฮะ ใช่ไหม
รัก
มาเถอะ
แล้ววันนี้ก็ทั้ง
เออ
กินกินลดแลกแจกแถมใช่ไหมวันนี้แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพนะคะวันเกิดพามาเลี้ยงพี่
ท่านกิน
อืมแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
แข็งนะคะ เออพี่แข็งพามาเลี้ยงอาหารก็ขอให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนานะ
ด้วยกันแข็งแรงด้วยกัน
สา
สาธุ
คะ
ธุ
ค่ะ
แล้วก็พี่พิมพ์ด้วยนะคะเจ้าของร้านพิมพ์มาดามาซา
ค่ะ
โอ้โหมีแต่
สนะคะวันนี้
คนเจ้าของร้านเลยนะเนี่ย
ใครจะมาทานอาหารไทยเชิญแวะที่
เออ
Thailand House Tienen นะคะ
นี
แฟนคลับ่ของครูพิมพ์
ไปขับของครูพิมพ์
นี่มาเลย
มีส่วนลดไหม
อุ้ยรอยยิ้มค่ะแจกรอยยิ้ม
อย่าเพิ่ง
เรายิ้ม
แจกรอยยิ้มอันนี้กันเอง
น้องอุ้มนะคะวันนี้มีเมนูนอกจากเมนูแล้วมีเมนูเลี้ยงอีกพิเศษอีกหลายเมนูเลยวัน
จ้า
เอาเขาบอกอร่อยมาก
นี้ก็อาหารอร่อยแซ่บมากเลยนะคะก็
เมนูพิเศษเลี้ยงอร่อยมาก
ค่ะก็มากันได้ที่
กินแบบ
Thailand House Tienen นะคะบางเลขที่อะไรนะ
ใช่ค่ะ โอ้ยอย่าลืมลืม
จำไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามีลิงก์ เพจของร้านนะคะเดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปก็ใครที่อยู่ในเขต
ไม่เคยจ
Tienen หรือว่าที่เบลเยียมก็แวะมาชิมกันได้
ำไปมาทานได้ค่ะ
อร่อยอร่อยแบบว่าให้เยอะมาก อิ่ม
ให้กินจนอิ่มอ่ะ
ให้กินจนอิ่มนะคะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย